สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆในการปลูกบอนสีมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพามาชมบอนสีไก่ราชาวดีของเราค่ะ กำลังมีพุ่มที่ใหญ่ใบเยอะ และกัดสีสวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไก่ราชาวดีของเราต้นนี้มีการแตกหน่อที่เยอะมากและแตกหลอดไว มีใบที่เยอะมากเราจึงได้บอนสีไก่ที่มีพุ่มใหญ่สวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนต้นที่เราย้ายมาใหม่ๆเขาก็โตไวและแตกหน่อออกมาเยอะและมีใบที่เยอะเลยค่ะ ส่วนเราจะใช้อะไรบำรุงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เราก็จะใช้สูตรง่ายๆเลยค่ะ เราจะมีน้ำหนึ่งลิตร มีผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ และเครื่องดื่มชูกำลังก็ยี่ห้ออะไรก็ได้อีกเช่นกันค่ะ ผงชูรสเขาก็จะช่วยบำรุงตั้งแต่เป็นหัวเลยค่ะ เป็นหัวให้เขาแตกเขี้ยวไว เมื่อเขาแตกเขี้ยวไว เราก็จะได้ต้นและใบที่แข็งแรงเลยค่ะ เราจะใช้ผงชูรสหนึ่งช้อนชาและเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาเท่านั้นค่ะ เราจะคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นบอนสีของเราเลยค่ะ เราจะรดที่โคนต้นเขาเลยค่ะ เมื่อเราลดลงไปแล้วก็จะช่วยบำรุงทั้งหัว รากและลำต้นให้แข็งแรงค่ะ เมื่อเขามีลำต้นที่แข็งแรง ใบของเขาก็จะแข็งแรง และมีการกัดสีสวยเลยค่ะ ใบที่เขาแตกมาใหม่ๆ เขาจะกัดสีสวยทุกใบเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆ และหาวัสดุทำที่ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆปลูกบอนสี ต้องการให้มีพุ่มใหญ่ใบเยอะต้นแข็งแรง ก็ใช้สูตรนี้ทำได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ